มีคนไข้ถามหมอมานะครับว่าเมื่อก่อนผมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรได้บ่อยมากเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเลย หรือว่าเพราะมีอะไรบ่อยเกินไปเลยทำให้ฮอร์โมนมันหมดครับ
ฮอร์โมนเพศชายครับไม่ใช่กระสุนปืนครับจะได้ยิงปุ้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 งแล้วมันหายหมดไปนะครับผมฮอร์โมนเพศชายครับมันเป็นฮอร์โมนที่สำคัญกับร่างกายของเราครับเพราะฉะนั้นร่างกายเราต้องพยายามทำให้มันอยู่ในระดับที่ปกติให้ได้มากที่สุดครับเรามีทั้งต่อมใต้สมองครับเรามีทั้งอัณฑะของเราครับที่จะช่วยควบคุมระดับฮอร์โมนให้อยู่ในเกณฑ์ปกติตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมี sex เรื่อยๆครับมันจะยิ่งทำให้ฮอร์โมนคุณดียิ่งขึ้นด้วยสุขภาพของคุณก็จะยิ่งดีขึ้นด้วยครับสุขภาพที่ดีขึ้นคืออะไรบ้างครับหนึ่งเลยครับคือภูมิคุ้มกันของคุณจะดียิ่งขึ้นครับอันดับที่สองครับเวลาเรามี sex แล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับปลอดโปร่งครับโล่งสบายอารมณ์เราก็ดีครับผมสุขภาพเราก็แข็งแรงเลือดเราก็สูบฉีดไปทั่วร่างกายได้ดีมีแต่ข้อดีทั้งนั้นครับ อันนี้มันขึ้นกับแต่ละกลุ่มอายุของคุณเลยครับถ้าคุณอายุประมาณสัก สิบแปดถึงสามสิบ ปีครับควรจะมี sex ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ ครั้งต่อเดือนครับแล้วก็ถ้าคุณอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ยก็ควรจะอยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ครั้งครับแต่ถ้าคุณอายุมากกว่านั้นขึ้นไปก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่ ครั้งต่อเดือนครับผมและถ้าใครที่มี sex น้อยกว่าที่พูดมาครับต้องระวังนะครับว่าคุณอาจจะมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายอยู่ก็เป็นได้
การที่มีมากเกินไปเนี่ยเปรียบง่ายๆก็เหมือนการออกกำลังกายที่มันหักโหมเกินไปนะครับแต่มันไม่ได้ทำให้ฮอร์โมนหมดนะครับไม่ต้องกังวลแบบนั้นเลยเซ็กซ์ที่มันพอดีเนี่ยมันจะทำให้ดีทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจแน่นอนนะครับแต่ถ้าเริ่มรู้สึกว่าหมดแรงหมดไฟหมดความสุขไม่เป็นเหมือนแบบเคยแล้วเนี่ย นั่นแหละครับถึงเวลาแล้วที่คุณควรมาตรวจฮอร์โมนเพศชายนะครับลองทำแบบประเมินได้ฟรีนะครับตามลิงก์ที่แสดงหรือสแกน คิว อาร์ ตามนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับว่ารู้เร็วเท่ากับแก้ทันนะครับ